วิธีการโยกเครดิตผ่านทางโทรศัพท์มือถือนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกเกมที่เพื่อนๆต้องการที่จะเล่นไป อย่างตัวอย่างเช่น ผมเลือกไปที่คาสิโนนะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปในตัวเกมคาสิโนเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะโผล่อีกหน้าห้องนึงนะครับ เป็นห้องเลือกเกมนะครับ ที่เราต้องการไปเล่นนะครับ ผมเลือกเป็น Sexy Baccarat นะครับ แล้วก็กดการโอนเข้าไป จากนั้นเราก็จะได้มาอยู่ตรงหน้าของการโยกเครดิตแล้วนะครับ ปุ่มสีเขียวด้านบนนะครับ คือเป็นปุ่มที่จะโยกเครดิตเข้าไปในตัวเกมนะครับ ผมจะเลือกโยกเครดิตไปที่นะครับจำนวน สองหมื่น เครดิตนะครับ จากนั้นให้เพื่อนกดปุ่มสีเขียวครับ เพื่อทำการโยกเครดิตเข้าไป แค่นี้นะครับ เครดิตของเราก็จะได้ไปอยู่ในหน้าตัวเกมแล้วนะครับ ส่วนวิธีต่อมาครับ วิธีการโยกเครดิตออกมานะครับ ไว้หน้าหลักของตัวเกมเวลาเพื่อนๆจะเปลี่ยนนะครับ ก็แค่กดปุ่มสีแดงนะครับ เป็นการโยกเครดิตออกมาหน้าหลักของเรานั่นเองนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ เมื่อเรากดไปแล้วปุ๊บ เห็นไหมครับ เครดิตของเราก็ได้มาอยู่ตรงที่หน้าหลักนะครับ ก็จะกลับมาที่ สามหมื่น เครดิตเหมือนเดิมนะครับ เท่านี้เองครับ วิธีการโยกเครดิตง่ายๆนะครับ ฝากไว้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ